เอาละครับทุกคนก็แน่นอนว่าทาง Official ของฝั่ง Dragon Ball Legends เนี่ยก็มีการปล่อยโพสต์ออกมาโพสต์หนึ่งนะทุกคน ก็ มาจากไหนก็ไม่รู้นะทุกคนนะอยู่ดีๆก็โผล่มาเลยแล้วตัดสินใจว่าโอเคได้เวลาแล้วที่เราจะเผยตัวละครใหม่ <laughs> โอ้ยรู้เลยนะทุกคนนะว่าทำไมถึงรีบขนาดนี้นะทุกคนนะก็อย่างที่เราเห็นกันไปว่าแคมเปญก่อนหน้านี้ขอเท้าความนิดหนึ่งเนาะก็คือแคมเปญของ King Co หรือ LOE หรือแคมเปญบ้านฟิเซอร์เนี่ย คือประเด็นเนี่ยแคมเปญเนี้ยนะทุกคน ค่อนข้างจะตอนที่เขาเปิดตัวเนี่ยเราค่อนข้างที่จะกลัวกันเนาะว่าโหแคมเปญนี้มาแล้วไอตัว Ultra Full Power Frieza มันจะเก่งขึ้นขนาดไหนอะไรเงี้ย ซึ่งความกลัวนั้นก็ หายไปหมดแล้วนะทุกคนเพราะเราเห็นแล้วแต่ละตัวละครที่เขาปล่อยออกมาในช่วง LOE นะทุกคนนะ ไม่มีตัวไหนที่ จะเข้ามาอยู่ใน meta ได้จริงๆเลยสักตัวเนาะอ่ะนับ King Cold ตัวหนึ่งได้ไหมเป็นตัว Sparking ก็จริงแต่ก็เป็นตัว Sparking ที่ดีเหมือนกันนะ Metal Cooler นี่ไม่ได้เรื่องเลยนะครับทุกคนคือนี่น่าจะเป็น LF ที่ห่วยแตกที่สุดใน ประวัติศาสตร์ของ Dragon Ball Legends ซะมั้งนะน่าจะขึ้นหิ้งได้นะครับทุกคน แล้วก็แน่นอนว่าตัวละครอย่างตัวเซนไค สีแดง Final Form Cooler นะครับตัวละครล่าสุดเนาะอันนี้คือต้องบอกเลยว่าคือ ในจุดเนี้ย ก็ยังไม่ดีพอจริงๆอ่ะ ไม่รู้ว่าจะกักไปไหนเนาะ damage หรือ damage guard นี่ก็น้อยมากๆนะครับดังนั้นแน่นอนว่าต้องพูดได้เลยว่าแคมเปญ LOE ที่ผ่านมาเนี่ยคือล้มเหลวยังไม่ต้องสืบเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้เขาตัดสินใจที่จะปล่อยตัวละครใหม่ออกมาเร็วขึ้นแหละดูจากลักษณะเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยอ่ะเราดู อ่านข้อความกันนิดนึงแล้วกันเนาะก็เขาบอกว่าตัวละครใหม่จะมาเร็วๆนี้ข้อมูลจะมีเปิดเผยเพิ่มเติมใน Official Social Media Account พรุ่งนี้ก็คือวันอาทิตย์9 UTC นั่นคือเวลา 4 โมงเย็นบ้านเรานะครับ ก็เห็นได้ชัดเลยว่าแน่นอนคือตรงเนี้ย มันไม่ได้มีคำใบ้อะไรพิเศษนอกเหนือจากข้างหลังใช่ไหมทุกคนภาพข้างหลังไอ้ประกายสีเขียวๆเนี่ยนะครับ มันสื่อถึงอะไรได้บ้างเนาะอันนี้ก็คือคำใบ้หลักของฝั่ง Official ของฝั่งอินเตอร์แหละเนาะ ซึ่งพอเราเห็นไอ้แบบนี้แวบๆเนี่ยเราก็คิดไปทางไหนทุกคนแน่นอนไอ้เขียวๆแบบนี้ก็คิดไปทางเดียวแหละก็คือโบลี่ใช่ไหม แต่ประเด็นคือ มันมีจุดหนึ่งที่มาเบรกตรงนี้เต็มๆเลยทุกคน แล้วมันค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าไม่ใช่โบลี่แน่ๆ ดังนั้นเราไปดูเบาะแสอย่างที่2นะครับ นั่นก็คือ Official ของฝั่งญี่ปุ่นนั่นเองนะครับทุกคนคือฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยบางครั้งบางทีเนี่ยเขาจะมีการปล่อย ไม่ใช่หรอกหลายรอบก็คือจะปล่อยต่างออกไปจากฝั่งอินเตอร์แน่ๆเนาะเขามีวิดีโอนะครับทุกคนที่ชัดเจนมากๆแล้ว มันทำให้คำใบ้เนี่ยมันลดลงมาเหลือแค่ตัวละครตัวเดียวเท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันก่อนนะครับ
待たせたな。
ตามนี้เลยนะฮะทุกคนเดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับคลิปสั้นๆนะฮะและเดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้ฟัง
待たせたな。
เท่านี้เลยนะทุกคน คำพูดแรกบทพูดแรกภาษาญี่ปุ่นนะครับบาตเซตานาก็คือขอโทษที่ให้รอนะ แล้วเสียงเนี่ยเรารู้กันชัดเจนอยู่แล้วนะสำหรับใครที่ดูภาคญี่ปุ่นหรืออะไรเคยดูมาก็จะรู้อยู่แล้วนี่คือเสียงของตัวละครเบจิต้านั่นเองนะครับ แล้ว รูปที่สองอ่ะไม่ใช่รูปที่สอง ภาพอาร์ตที่ขึ้นมา ภาพลูกตาหันเหลือบมองเนี่ยทุกคนมันมีคนเดียวฉากเดียวเท่านั้นทุกคน <laughs> มันมีคนเดียวฉากเดียวเท่านั้น ที่เบจิต้าพูดและทำหน้าอย่างนี้ทุกคน นั่นก็คือฉากที่โกคูเนี่ยตอนนั้นนะอยู่ในร่างซูเปอร์ไซย่า4โกคูใช่ไหม กำลังจะสู้กับโอเมก้าเชนลอน และเบจิต้าก็โผล่มาที่หลังแล้วก็บอกว่าขอโทษที่ให้รอนะคาคารอตหรือว่ามาตเซธานะคาคารอตโตเนี่ย อันนี้คือบทพูดที่ เบจิต้าพูดกับโกคูซึ่งตอนนั้นคือเบจิต้าเพิ่งได้ร่างซูเปอร์ไซย่า4มาเพราะว่าคือเบจิต้าเนี่ยไม่ได้ได้ด้วยวิธีปกติเหมือนโกคูใช่ไหมเพราะต้องไปฝึกด้วยเครื่องที่บูมาทำให้หรืออะไรก็ตามเนี่ยคือฝึกมาแล้วค่อยมาช่วยร่วมสู้กับโอเมก้าเชนลอนกันนะครับก่อนที่จะฟิวชั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ตรงนี้คือเราเห็นชัดเจนมากๆบทพูดเนี่ยมันชัดเจนแล้วก็มีรูป ไอ้รูปแววตาเนี่ย มันเดาได้ ไปทางเดียวใช่ไหมทุกคนมันก็คือตัวละครอัลตร้าถูกปะที่จะมีมา ink brush ที่มีรูปลายเส้นตาเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาทำกันเยอะ ตอนแรกผมเห็นแว็บแรกอ่ะผมนึกถึงตัวละครหนึ่งนะครับก็คืออัลตร้าเบจิต้าตัวเนี้ย ซึ่งคือตอนที่เบจิต้าตัวเนี้ยไอฉาก ink brush เปิดตัวของตัวละครเนี้ยก็มีแววตาเหมือนกันผมนึกว่าอันนั้นแต่พอมาดูแล้วเอ้ยมันไม่ใช่พอไปเปิดดูในเกมไม่ใช่นี่หว่า คล้ายๆกันเฉยๆเพราะมันตาทิศทางเดียวกันเลยเห็นไหมทุกคน ก็ดังนั้นน่ะคือมันก็ค่อนข้างชัดเจนละนะครับ ว่าตัวละครที่เขาจะสื่อในคำใบ้เนี่ยมันคือซุปเปอร์ไซย่า4เบจิต้า คือแบบ peak มากทุกคนคือแบบใครคิดว่า <laughs> มีใครคิดบ้างทุกคนว่าเอ้ยเดี๋ยว ก็ GT เดี๋ยวจะมาคำใบ้นี้ต้องไปเป็นทาง GT แน่เลยเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็น GT แน่นอนไม่มีใครคิดอย่างนั้นแน่นอนทุกคนผมก็ไม่ได้คิดไปถึง GT สักเสี้ยวเดียวเลยเนาะ แต่ในจุดนี้คือโอเคถ้าบอกว่ามาเป็น GT Super Saiyan 4 Vegeta จริงทุกคนคือโอ้โหผมยอมรับเลย peak hype สุดๆซึ่งอ่ะเดี๋ยวให้ดูฉากนิดนึงเนี่ยอ่ะตรงเนี้ย Final Charge Attack เนาะทุกคนเนาะก็มันก็จะตรงกับคำใบ้ของฝั่งอินเตอร์ที่เขาเป็นออร่าเขียวๆเนี่ยคือมันสีเดียวกันแหละ Final Charge Attack มันจะเป็นไอ้ลูกกลมๆที่ออร่าจะสีเขียวแบบเขียวเขียวเรื่องแสงประมาณเนี้ยนะทุกคนนะแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่ ค่อนข้างชัดเจนเนาะก็ในกรณีที่ มันจะเป็น แววตาที่เบจิต้ามองเนี่ยเหลือบมองโกคูเงี้ยนะทุกคนจะเห็นชัดเจนเลย ก็ตรงนี้คือ มันคือแววตาเดียวกันเลยนะดังนั้นแน่นอนวันนี้ก็คือคำใบ้เราจะพูดไปถึงซูเปอร์ไซย่า4เบจิต้านะครับเราไปดูกันนะครับใน track ที่เขาอยู่หลักๆเนาะก็แน่นอนว่าเบจิต้าเนี่ยก็อยู่หลาย track เนาะแต่ถ้าพูดถึงตัวละครซูเปอร์ไซย่า4เนี่ยมันมี track เดียวที่สำคัญนะครับนั่นก็คือ GT หรือเป็น track ใหญ่ที่สุดสำหรับตัวละคร เป็น track GT นะก็ตัวละคร GT ส่วนใหญ่ถ้าเล่นในทีม GT ก็จะดีที่สุดเพราะว่าจะได้ Equipment ที่สมบูรณ์ที่สุดในจุดนั้นเนาะ ซึ่งพอเรามาดูทีม GT track GT จุดเนี้ย โอ้โห <laughs> มันไม่ใช่ทีมทุกคน มันไม่ใช่ทีมเลยนะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวละครใหม่สุดของ GT เนี่ยคือนี่เลย Perfect Form Cell กับFinal Form Frieza นี่คือใหม่สุดแล้วมา Legend Fest 2024 ตลกไหมทุกคน <laughs> จะนับมันเป็น GT ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะก็นี่ก็คือตัวละครที่ กลับมาจากนรกอ่ะมาร่วมกันสู้ประมาณนั้นนะทุกคนนะก็ถ้าถามผมว่าโอเคแท็ก GT พี่ครับช่วยจัดทีม GT ให้หน่อยทีม GT มีตัวอะไรเล่น <laughs> มีตัวอะไรเล่นได้บ้างเงี้ย <laughs> คำตอบคือนบไม่มีเลยนะฮะ คือให้พูดถึง top 3 ก็ได้อะ top 3 GT จะเป็นใครอะ Super Saiyan 4 โกเจต้าโอเมก้าเชลลอน Super Baby 2เงี้ยเหรอ นั่นคือน่าจะดีที่สุดเท่าที่ผมนึกออกแล้วนะทุกคนนะ คือ GT จุดนี้คือ ไม่มีทีมแน่ๆนะครับ แต่ ข้อดีของการที่เป็นเบจิต้าเนี่ยก็คือแน่นอนเพราะว่า เบจิต้ามันติด แต่ข้อดีของเบจิต้าก็คืออย่างที่เรารู้กันดีคือตัวละครเขาติด tag ใหญ่ๆอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นไซย่าเบจิต้า clan เงี้ย คือมีทีมให้เล่นได้แน่ๆแหละเนาะ แต่แบบ คือถามว่าโอ้โห จุดนี้สล็อตนี้ทำไมมาเป็น ultra เฉยเลยทุกคนจริงๆผมก็ไม่นึกว่ามันจะเป็น ultra เหมือนกันนะแต่แบบ รีบมามากเลยสงสัยจะรีบแก้มือจากความผิดพลาดแหละเนาะ เพราะคนเริ่มจะเบื่อหน่ายกับ meta ตอนนี้เต็มทีแล้วนะทุกคนเนาะเพราะ3ตัวนั้นอ่ะ นั่นแหละเนาะก็ไม่ลงอะไรลึกมากนะครับทุกคน จุดนี้คือเราต้องการตัวละครที่เก่งพอซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะไม่ปล่อยตัว LF ที่มันเก่งพอจะสู้พวกนั้นได้เลยในจุดเนี้ยเราเห็น LF ที่ผ่านมาละ ดังนั้นอาจจะต้องพึ่ง Ultra อย่างเดียวละมั้งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโอเค Ultra ก็ Ultra นะทุกคนนะเพราะว่า ถ้ามาแล้วเก่งเนี่ยผมว่าผมก็โอเคนะที่คือถ้ามันจะมาเป็น Ultra แต่แบบ ก็เกลือไม่เกลือก็อีกเรื่องนึงอะเนาะ <laughs> แต่จุดนี้คือ โอเคแหละถ้าเป็น Super Saiyan 4 Vegeta นะก็ ถ้าถามสีที่ผมเชียร์นะก็ถ้าพูดเป็นสีม่วงนี่มันก็โอ้โหมันก็ดู perfect นะแต่ประเด็นคือ Metal Cooler ก็เพิ่งเป็นสีม่วงไงมันก็เลยพูดยากนิดนึงอะว่าเบจิต้าเราจะมาเป็นสีม่วงหรือเปล่านะครับผมว่าส่วนตัวผมก็คงไม่คิดว่าเป็นสีม่วงแหละเนาะอาจจะเป็นสีฟ้าก็ได้เนาะสีฟ้าก็เงียบไปนานแล้วแต่สีฟ้าก็อาจจะเจอสีเขียว เล่นงานเยอะหน่อยอะเนาะ ถ้าสีแฟร์ๆหน่อยก็คงสีแดงสีเขียวอะไรเงี้ยเนาะสีแดงเขียวเหลืองเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก ฟ้าก็อาจจะเจออะไรเยอะหน่อยเนาะ แต่เหลืองเนี่ยไม่เอาอะไรดีกว่าเนาะเหลืองเยอะไปละ Ultra เนี่ยก็ผมว่านั่นไม่แดงก็เขียวนะก็น่าจะมุกเดิมแต่ถ้ามาม่วงก็ดูใจกล้าดีแต่ต้องม่วงต้องเก่งพอนะสำคัญตรงนั้นนะครับ ก็ แน่นอนว่าในจุดนี้คือถ้ามาเป็น Ultra Super Saiyan 4 Vegeta จริงคือสุดยอดแห่งความ peak นะทุกคนนะก็น่าตื่นเต้นมากๆเนาะว่า จะมาได้จริงๆเนาะ <laughs> จะมาได้จริงๆใช่ไหมก็คือถ้าเป็นเล่นทีมอื่นเนี่ยเบจิต้า clan เนี่ยผมว่าไม่น่า คือเบจิต้า clan ก็ดีขึ้นมามากๆจาก Anniversary เนาะเพราะจะมีเบจิต้า2ตัวแต่ว่าผมว่าเบจิต้า clan จุดนี้ก็เริ่มแผ่วแล้วอะคือถามว่าจะเล่นเบจิต้า clan จริงๆก็เล่นได้แหละเนาะไม่มีปัญหาหรอกแต่แน่นอนว่าถ้าให้เห็นหลักๆผมว่าก็คงหนีไม่พ้นไปเล่นทีมไซย่าแหละนะมีซูเปอร์ไซย่าโกคูนาเมกเนาะ แล้วก็ เบจิต้าตัวใหม่เนาะแต่ถามว่าโอเคพอมา วิเคราะห์นู่นนี่นั่นแล้วถามว่ามันมีสิทธิ์เป็นเบจิต้าร่างอื่นนอกจากซูเปอร์ไซย่า4ได้ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างชัดเจนมากๆแล้วเนาะแต่แบบ มันต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับเบจิต้าแน่ๆนะก็ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับเกี่ยวกับคำใบ้นี้เนาะก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะฮะอยากให้เป็นตัวอะไรหรือว่าคิดว่าเป็นตัวอะไรเป็นพิเศษนะครับทุกคนส่วนใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวผมก็คงมาทำข้อมูลเต็มๆเนาะถ้ามันปล่อยข้อมูลออกมาพรุ่งนี้ 4 โมงเย็นเนาะก็เจอกันนะครับ